นี่ครับโอ้โห ยูทูบเบอร์เรามากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับนี่โอ้โห1 นาทีต้องให้ได้หลายช่องครับ นี่คือ
ครูใหญ่ยาว
ครูใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวอ้าว
โอ้โหขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้ว ทำไมถึงตั้งชื่อว่าครูใหญ่ยาวครับผม
อ๋อผมใหญ่ผมยาวครับผม
โอ้คืออะไรที่ใหญ่ยาว
ยาว ทั้งหมดเลยครับผม
โอ้โหครับผม
ครับจิตใจที่อันใหญ่นะครับ
อ๋อ อืม
มีสายตาที่ยาวไกล
โอ้เพราะว่าสายตายาวนั่นเองครับผม
<laughs> ครับสายตายาวเนาะยาวแน่นอนเนาะสายตายาว
ผมก็นึกว่าอวัยวะ
ครับผมก็อยากจะอายุยืนยาวครับผม
อย่างอื่นยาว <laughs>
ยังไม่อยากตาย
โอเคเนาะ โอ้เราไปต่อครับผม
ครับผม
โอ้
ม่อนอรุณ
นี่นะครับ
ม่อนรุ่งอรุณ
คุณอิสระนะครับผมโอ้โหนี่ใครเนี่ย
เอาเราทำไม
พลยคำหรือเปล่าเนี่ย
คนซีครับ
โอ้ไม่ใช่เนาะ
แล้วทำไมเขาตั้งกล้องอย่างนั้น
ช็อต โอ้โห